ผ้าไหมทอยกดอก ลายดอกลำดวน ย้อมสีดอกอัญชัน เป็นดอกไม้ทั้งนั้นเลย สวยไหมครับ มีหน้านาง มีผ้าพื้น ผ้าพื้นสีจะอ่อนกว่า ผ้าพื้นครบเลย ตัดชุดได้หนึ่งชุด หมายเลขอะไรยังไม่บอกเลย สักครู่ครับ สักครู่ นี่ครับผ้าพื้น นี่ผ้าพื้นนะครับ ครบเลย หรือถ้าไม่ชอบใจผ้าพื้น จะไปใส่กับผ้าลูกไม้ก็ได้นะครับ ใครจะไปใส่กับเสื้อที่ตัวเองมีแล้วก็ได้ แต่ตัดแบ่งไม่ได้นะครับ เพราะผ้าเป็นผ้าชุด หมายเลข J1299 ลายดอกลำดวน สีดอกอัญชันบวกผ้าพื้นราคา 6,500 บาท ใครติดต่อเข้ามาลดราคาพิเศษสำหรับท่านที่ต้องการนะครับ ผ้าผืนนี้เฉพาะผืนนี้นะครับ ไม่มีเครื่องหมายโปรอยู่ที่รูปนะครับ ไม่มีเครื่องหมายว่าลดราคาอะไรไม่มี คุณลูกค้าพบในหน้า YouTube บอกเวลาติดต่อลุงชัยทางไลน์แล้ว บอกด้วยว่าเจอที่หน้า YouTube เจอที่หน้า Facebook นะครับบอกกัน แล้วก็เตือนสติกันด้วยว่าลุงชัยบอกลดเหลือ 6,000 นะครับลดเหลือ 6,000 ฉะนั้นใครถูกตาต้องใจรีบติดต่อเข้ามาครับ เพราะมีแค่ชุดเดียว สีดอกอัญชันเนี่ยจะออกแสงได้ออกแสงออกการเหลือบของแสงได้2หรือ3สี ถามว่าทำไมเวลาผ้าไหมเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่สะท้อนแสง ให้แสงวาวให้แสงดูแล้วมันในมุมที่มุมของการตกกระทบของแสงเนี่ยต่างกัน ถ้าอยู่ในที่มืดอย่างหนึ่งสีหนึ่ง ออกแดดแดดแรงแดดอ่อนจะออกอีกสีหนึ่งเห็นไหมครับแม้กระทั่งการขยับอย่างนี้ก็ผิดละเห็นไหมครับมันก็จะจืดลงอันนี้ก็เข้มขึ้นนะครับนี่ก็เข้มขึ้นมันอยู่ที่ระดับของแสงการตกกระทบของแสงผ้าพวกนี้ถ้าย้อมดีใช้สีดี ย้อมดีใช้สีดีแล้วทอดีด้วย จะสวยมากนะครับจะสวยมากดูสิครับกางได้ไหมกางก็ได้ทำไมจะกางไม่ได้ล่ะเรานี่ครับกาง เต็มผืนเลย ถูกตาต้องใจไหมครับ ไม่ได้ปรับแสงนะครับการถ่ายวิดีโอทำคลิปเนี่ยจะไม่ใช้แสงไม่ช่วยในการไม่ใช้แอปปรับแสง จะเป็นเปิดไฟให้เห็นเท่านั้นเองนะครับเปิดมากสะท้อนหลัง สะท้อนกระจกข้างหลังกระจกที่ร้านมันเยอะไปหน่อยยืนไม่ถูกมุม ด้านนี้มีกระจกบานใหญ่อีกบานหนึ่ง มันสะท้อนหมดนะครับมันก็เลย แพรวพราวไปหมด ก็ไม่รู้อารมณ์ตอนที่แต่งร้านมันเป็นยังไงนะครับ เมื่อวานก็เล่าเรื่องผ้า เรื่องการชุนผ้า เมื่อวานคลิปก่อนนะครับคลิปก่อนบางใครเปิดไปดูแล้วก็อาจจะได้เห็นได้ฟัง เคยได้ยินคำว่าชุนผ้าไหมครับผ้ามันขาด จะไปเย็บปะมันก็ไม่สวยมันต้องใช้คำว่าชุนผมไม่รู้ว่าศัพท์ตัวนี้มาจากอะไรมาจากคนจีนหรือมาจากอะไรแต่เคยเห็นที่เยาวราชนะครับพวกชุนผ้าจะมี ผ้าอยู่ก้อนหนึ่งที่เขายัดนุ่นไว้ครับแล้วก็ไว้ข้างในแล้วก็ดึงผ้าให้ตึงเขาจะสอดผ้าตามลายผ้า เลาะเอาได้ของผืนนี้แหละ สมมุติว่าผืนนี้ต้องชุนนะครับเขาก็จะเอาด้ายออกเส้นหรือสองเส้นหรือแล้วแต่เขาแล้วก็ใส่เข็มแล้วก็ร้อยร้อยร้อยหายไปเลยครับรอยขาด นั่นเป็น วิชาอย่างหนึ่งของเกี่ยวกับผ้า นะครับเกี่ยวกับการรักษาผ้า การถนอมผ้าทุกวันนี้คนโบราณโบราณเขาไม่มีแต่ทุกวันนี้มีคือการอาบน้ำยาผ้าไหม จริงๆแล้วผ้าไหมเนี่ยมีคุณสมบัติอยู่อย่างหนึ่งว่ามันให้ความเงาในตัวแล้วเวลา เราไปอาบน้ำยาแล้วสำหรับความเห็นส่วนตัวผมนะครับไม่เกี่ยวคนอื่นนะครับ ถ้าอาบน้ำยาก่อนแล้วเอาไป อัดผ้ากาวถ้าเคยสังเกตเห็นซื้อของที่มันเคลือบพลาสติกมาไหมครับอยู่ไปสักพักวางไว้เฉยๆมันยังหลุดเลยมันยังพองอากาศเป็นฟองอากาศอันนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็ทำให้ผ้าแข็ง ผ้าเป็นฟองอากาศใส่แล้วไม่สะดวกสบายวิธีที่ปฏิบัติจริงๆจังนะผมว่ามันบางคนเข้าไปเขาไม่ใส่ผ้ากาวไม่อัดผ้ากาวนะครับเขาใช้อีกอย่างหนึ่งที่เป็นอะไรผ้าซับในครับ ผ้าซับในนั่นแหละครับสวยมากเลย แล้วมันจะให้แสงสวยแต่เวลาช่างตัดยังไงไม่รู้นะครับเพราะสมัยก่อนที่บ้านตัดชุดจะไม่ได้ตัดชุดผ้าไหม แม่นะครับเราก็เห็นมาแต่เด็ก นี่ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่เห็นผมมาขายผ้านี้ท่านคงขำฟันร่วงเลยครับ มันไปคนละทิศละทางเนี่ยเพราะเดิมทีเราไม่ใช่พ่อค้านะครับเราไม่ใช่พ่อค้าเป็นอีกสายหนึ่งนะครับอีกสายหนึ่งซึ่ง มันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งในวิชาชีพอันนั้น เห็นไหมครับ สีมันจะสวย ถ้าเทียบกับม่วงอันนี้แล้วจืดเลย อันนี้ก็โทนม่วงเหมือนกัน อันนี้ก็โทนม่วงเหมือนกัน คุยไปขายไปตามสไตล์ลุงชัยผ้าไหมสุรินทร์พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ถูกตาต้องใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ